คำติเตียนเปรียบประดุจประกายเพลิงอันเต็มไปด้วยอันตราย ประกายเพลิงซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้เกิดการระเบิดจากดินระเบิดแห่งความหยิ่งทะนง การระเบิดซึ่งในบางครั้งเร่งไปสู่ความตายเร็วกว่าที่ควร และจงจำเอาไว้ว่าในการติดต่อกับบุคคลทั่วๆไป เราไม่ได้ติดต่อกับสัตว์โลกที่เพียบพร้อมด้วยเหตุผล แต่เรากำลังติดต่อกับสัตว์โลกซึ่งเต็มไปด้วยความผันแปรแห่งอารมณ์ สัตว์โลกผู้ห้อมล้อมด้วยอคติและจิตใจลุกกลุ่นอยู่ตลอดเวลาด้วยความหยิ่งทะนงและทิฐิ นี่คือเทคนิคสำคัญในการปฏิบัติตนต่อผู้อื่นที่ถูกเขียนไว้ในวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดล คาร์เนกี DailySecret สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวเทคนิคสำคัญในการปฏิบัติตนต่อผู้อื่น จากหนังสือวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดล คาร์เนกีซึ่งแปลโดยท่านอาจารย์อาษาขอจิตเมตมาฝากกันนะครับ ข้อความที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังนี้ท่านเขียนไว้ในบทที่1ซึ่งท่านตั้งชื่อเอาไว้ว่าถ้าท่านต้องการจะเอาน้ำผึ้งก็อย่าแตะรวงผึ้งนั่นเองและในตอนท้ายของบทความในตอนหนึ่งนี้ท่านบอกว่าคนโง่เขลาเบาปัญญาเท่านั้นที่ชอบตำหนิติเตียนผู้อื่นและคนโง่เขลาเบาปัญญาส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติเช่นนั้นนั่นเองแต่คนที่มีอุปนิสัยอันดีงามซึ่งรู้จักการควบคุมตนเองเท่านั้นจึงจะเข้าใจผู้อื่นและยินดีให้อภัยนั่นเองนั่นคือเรื่องราวที่เราจะมาเล่าให้ฟังจากหนังสือเล่มนี้กันในวันนี้นะครับผู้เขียนได้เล่าเอาไว้ว่าเขาได้ผ่านความพลาดพลั้งมาแล้วในโลกนี้นับเวลา1ใน3ของศตวรรษและกว่าจะตระหนักได้ว่า 99 ครั้งใน 100 ครั้งแห่งความผิดพลาดของมนุษย์เขาจะไม่ติเตียนตัวเองแต่อย่างใดแม้ความผิดพลาดนั้นจะร้ายแรงสักปานไหนก็ตามฉะนั้นการติเตียนเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์เพราะว่าจะทำให้ผู้ที่ถูกตำหนิติเตียนแก้ตัวต่างๆนานาและจะพยายามเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอนั่นเองเดล คาร์เนกีได้เริ่มต้นฉากแรกในการเขียนหนังสือเทคนิคสำคัญในการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่นในบทที่1ที่บอกว่าถ้าท่านต้องการจะเอาน้ำผึ้งก็อย่าแตะรวงผึ้งเอาไว้ว่า ในวันที่7พฤษภาคมคศ1931ซึ่งประชาชนในนิวยอร์กได้เห็นการล่ามนุษย์ที่น่าตื่นเต้นและหวาดเสียวที่สุดเท่าที่ประชาชนในเมืองเก่าแห่งนี้เคยได้พบเคยได้เห็นกันมาแล้ว แล้วก็หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ค้นหาเจ้าปืนคู่หรือว่าคลาวลี่ซึ่งเป็นผู้ร้ายฆ่าคนด้วยปืนซึ่งเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเหล้าถูกต้อนจนมุมและถูกจับในห้องพักคู่รักของเขาที่ถนนเวลเอนและหลังจากเจ้าคลาวลี่ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะครับทางตำรวจของ EP มารูนี่ก็กล่าวว่าเจ้าปืนคู่นี้เป็นมนุษย์อันธพาลที่น่าคล้ามเกรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของรัฐนิวยอร์กเขาจะฆ่าคนแม้แต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นเองแต่ถ้ามองกลับกันนะครับมาดูว่าเจ้าปืนคู่หรือว่าคลาวลี่มองตัวเองว่า เขาเป็นคนยังไงบ้าง ซึ่งเราก็ได้รู้ความจริงในเรื่องนี้ก็เพราะว่าตอนที่ตำรวจกำลังยิงเข้าไปในห้องพักของเขา เขาเขียนจดหมายขึ้นฉบับหนึ่ง ถึงผู้ที่มีความสนใจ และในขณะเขียนจดหมายฉบับนี้ เลือดจากบาดแผลของเขาได้หยดถูกแผ่นกระดาษจนเป็นรอยสีแดงเข้ม คราวลี่เขียนในจดหมาย ดังนี้ครับภายใต้เสื้อคลุมของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าคือหัวใจที่เต็มอยู่ด้วยความอิดโรย แต่เป็นหัวใจแห่งความกรุณาปราณี หัวใจซึ่งจะไม่ทำให้ผู้ใดได้รับอันตราย นั่นคือข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ครับ จุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เจ้าปืนคู่หรือว่าคลาวสลีย์ไม่ยอมโทษตนเองในการกระทำใดๆทั้งหมด ซึ่งนี่ถ้าจะมองว่าเป็นลักษณะของอาชญากร แต่มาฟังถ้อยคำเหล่านี้กันครับ เขาบอกว่าผมใช้ชีวิตอย่างดีที่สุดมาตลอดเพื่อทำให้ผู้อื่นได้รับความรื่นเริงบันเทิงใจตามสมควร ช่วยให้เขาเหล่านั้นสนุกสนาน ผลที่ผมได้รับจากการกระทำของผมคือถูกด่าและกลายเป็นคนที่ถูกทางการปราบปราม และถ้อยคำเหล่านี้เรายังเห็นและได้ยินจากข้อความจากข้อเขียนอื่นๆนะครับ อย่างทำนองเดียวกันกับดัตซูดนะครับ เจ้าเหล่าร้ายที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในบรรดาเหล่าร้ายที่มีชื่อเสียงในรัฐนิวยอร์ก ซึ่งก่อนที่เขาจะสิ้นลมแล้วก็เสียชีวิตจากกระสุนปืนของพวกเหล่าร้ายด้วยกันในเมืองนิวยอร์ก เขาให้สัมภาษณ์แก่หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่า เขาเป็นผู้ทำประโยชน์แก่ประชาชน และเขาเชื่อเช่นนั้นจริงๆ และเช่นกันนะครับก็มีเรื่องเล่ามีจดหมายโต้ตอบจากพัสดีแห่งคุกชิงชิง ถึงเรื่องอันควรสนใจเหล่านี้ที่เดลคาร์เนกี้เขานำมาเปิดเผย อย่างเช่นว่ามีนักโทษอุกฉกรรจ์ในคุกชิงชิงอยู่เพียงไม่กี่คน ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนชั่วช้าสารเลว และอาชญากรเหล่านี้เป็นมนุษย์เหมือนเราเราท่านๆทั้งหลาย ดังนั้นเขาจึงมีเหตุผลของตัวเองที่จะอธิบายถึงพฤติการของเขา และนั่นเองนะครับถ้าอัลคาโปนหรือว่าถ้าเจ้าปืนคู่คลาวสลีย์หรือว่าดัตชูสและอาชญากรภายในคุกอื่นๆ ไม่ได้โทษตัวเขาเองเลยในการกระทำใดๆก็ตามของเขาแล้วก็คนอื่นๆ ถ้ามองในมุมกลับกัน มองในมุมของเราเราท่านๆ ท่านคิดว่าเราและเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวเราจะโทษตัวเองอยู่ไหม ลองดูนะครับ และนี่เองจึงเป็นที่มาว่าเดลคาร์เนกีท่านได้บอกว่ากว่าข้าพเจ้าจะตระหนักถึงความจริงว่า 99 ครั้งใน 100 ครั้งแห่งความผิดพลาดของมนุษย์ เขาจะไม่ตำหนิติเตียนตัวเองแต่อย่างใด แม้ความผิดพลาดนั้นจะร้ายแรงสักปานใด ดังนั้นการตำหนิติเตียนเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ก็เพราะว่าจะทำให้ผู้ถูกตำหนิติเตียนจะแก้ตัวต่างๆนานา และก็การตำหนิติเตียนนี่เองก็เป็นภัย เพราะมันสามารถทำให้จิตใจอันภาคภูมิของมนุษย์ได้รับความปวดร้าว แล้วก็ถูกทำลายความรู้สึกแห่งการเป็นบุคคลสำคัญหรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเอง และก็เดลคาร์เนกีเขายังได้ยกตัวอย่างเรื่องวิวาทบาดหมางอันโด่งดังระหว่างธีโอดอร์ รูสเวลต์และก็ประธานาธิบดีทัฟซึ่งการวิวาทนี้เป็นเหตุให้พรรครีพับลิกันแตกแยกจนกระทั่งเป็นเหตุให้ วูดโรว์ วิลสันนะครับจากพรรคเดโมแครตได้เป็นประธานาธิบดีและนำชาวอเมริกันสู่สงครามโลกครั้งที่1อย่างห้าวหาญซึ่งเป็นเรื่องที่โด่งดังอยู่ในประวัติศาสตร์ทั้งนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปเสียสิ้นเลยทีเดียวทีนี้เรามาสำรวจดูว่าตัวอย่างที่เขายกมาให้ดูเนี่ยข้อเท็จจริงมีอะไรบ้างนะครับเมื่อธีโอดอร์ รูสเวลต์นะครับพ้นจากตำแหน่งประธานาธิบดีในคศ 1908 แล้วก็เขาไม่ได้สมัครต่อแต่ส่งไม้ต่อให้กับวิลเลียมเอส ทัฟนะครับเข้าสมัครและเป็นผู้สนับสนุนจนทัฟได้เป็นประธานาธิบดีแต่ครั้นแล้วนะครับรูสเวลต์ได้เดินทางไปที่แอฟริกาเพื่อล่าสิงโตเมื่อรูสเวลต์มาจากแอฟริกาเขาแสดงอาการฉุนเฉียวและก็เกรี้ยวกราดต่อการปฏิบัติงานของทัฟและก็ประณามทัฟว่าเป็นคนหัวเก่าคร่ำครึและตอนนี้เองนะครับรูสเวลต์แตกแยกจากพรรครีพับลิกันและก็ตั้งพรรคใหม่ชื่อบูลมูสนะครับและสมัครเข้ารับเลือกตั้งเพื่อเป็นประธานาธิบดีในครั้งที่ 3 ในปี 1912 แข่งขันกับทัฟนั่นเองและในครั้งนี้วูดโรวินสันนะครับจากพรรคเดโมแครตเป็นผู้ประสบชัยชนะไปจากการโต้เถียงแล้วก็จากความบาดหมางในครั้งนี้ของเขานะครับทั้งที่ธีโอดอร์ รูสเวลต์นะครับได้โทษทัฟว่าหัวเก่าคร่ำครึทำงานไม่ได้เรื่องแต่ทัฟเขาก็ไม่โทษตัวเองเขาบอกว่าเปล่าเลยเปล่าเลยอย่างแน่นอนด้วยแววตาที่น่าสงสารทัฟบอกว่าสิ่งที่ผมทำไปแล้วไม่มีทางอื่นที่เหมาะสมกว่านี้นั่นเองตัวอย่างนี้จุดสำคัญอยู่ที่การที่รูสเวลต์ตำหนิติเตียนทัฟมิได้ชักนำให้ทัฟรู้สึกในความผิดของตนแต่กลับทำให้ทัฟพยายามแก้ตัวว่าเขาปฏิบัติลงไปถูกต้องแล้วและยังตอบย้ำด้วยน้ำตาคลอ ว่าสิ่งที่เขาทำไปแล้วไม่มีทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่านั่นเองและนอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าแล้วก็มีตัวอย่างที่ทางเดล คาร์เนกีท่านได้ยกให้เห็นถึงพิษร้ายแห่งการตำหนิติเตียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างของประธานาธิบดีลินคอล์นนะครับซึ่งในกรณีนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าลินคอล์นเนี่ยมีโอกาสที่จะตำหนิติเตียนผู้อื่นอย่างดีที่สุดถ้าเขาประสงค์จะทำอย่างนั้นดังตัวอย่างนี้ครับอย่างในสงครามแห่งเมืองเกตติสเบิร์กนะครับได้โรมรันพันตูกันอย่างทรหดในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมในปีคศ 1863 แล้วก็ในคืนที่ 4 นะครับนายพลโรเบิร์ตอีลีนะครับฝ่ายใต้หรือว่าฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลได้เริ่มต้นล่าถอยไปทางทิศใต้ในขณะที่เมฆบนท้องฟ้าเนี่ยกำลังมืดครึ้มแล้วก็มีฝนเทลงมาอย่างหนักพร้อมกับมีพายุตลอดเวลาตอนที่นายพลและกองทหารล่าถอยไปจนถึงแม่น้ำโปโตแม็กซ์เขาพบว่าแม่น้ำเบื้องหน้าไม่สามารถเดินทัพผ่านไปได้เพราะน้ำขึ้นจนล้นฝั่งส่วนทางเบื้องหลังของเขามีกองทหารฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะตั้งคุมเชิงอยู่นายพลลีอยู่ในฐานะติดกับดีๆนี่เองซึ่งเขาไม่มีทางที่จะหนีไปทางไหนได้เลยลินคอล์นได้ตระหนักถึงความจริงในเรื่องนี้และก็เหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่าจะ เป็นโอกาสอันงามที่สวรรค์ประทานให้โอกาสที่จะจับนายพลลีได้และกองทหารของเขาเพื่อที่จะจบสงครามกลางเมืองโดยเฉียบพลันด้วยเหตุนี้เองลินคอล์นนะครับผู้หวังจะได้รับชัยชนะอย่างเต็มเปี่ยมจึงออกคำสั่งให้นายพลมีดโจมตีในทันทีทันใดโดยไม่ต้องเรียกประชุมลินคอล์นสั่งคำสั่งนี้ของเขาไปทางโทรเลขและให้คนถือคำสั่งพิเศษนี้เดินทางไปหานายพลมีดอีกผู้หนึ่งเป็นการเร่งรัดให้ลงมือโดยไม่ช้าแต่นายพลมีดเขาก็ได้ปฏิบัติในทางตรงข้ามกับคำสั่งกล่าวคือเขาฝ่าฝืนคำสั่งนั่นเองด้วยการเรียกประชุมสภาสงครามเขารีรอชักช้าและโทรเลขอ้างเหตุขัดข้องต่างๆที่เขามิได้ปฏิบัติตามคำสั่งในการโจมตีกองทัพของนายพลลีและสุดท้ายนะครับน้ำในแม่น้ำโปโตแมกก็ลดลงซึ่งช่วยให้นายพลลีกับกองทัพของเขาหนีข้ามน้ำไปได้อย่างสะดวกสบายและที่สุดนะครับลินคอล์นถึงกับเดือดเป็นฟืนเป็นไฟและด้วยความไม่พอใจอย่างมากนี่เองนะครับลินคอล์นนั่งเขียนจดหมายถึงมีดฉบับหนึ่งและให้รู้ว่าในระยะนี้ลินคอล์นเป็นคนอยู่ในวัยที่มีอายุซึ่งย่อมจะต้องสุขุมเยือกเย็นและสงวนถ้อยคำแต่แม้กระนั้นก็ตามนะครับจดหมายฉบับนี้ของลินคอล์นนับว่าเป็นการตำหนินายพลมีดอย่างรุนแรงซึ่งเขียนเอาไว้ว่าท่านนายพลที่รักข้าพเจ้าไม่พอใจท่านในโชคร้ายใหญ่หลวงของเราซึ่งเกิดมาจากการหนีไปของนายพลลีซึ่งเขาอยู่ในเงื้อมมือของเราแล้วและการที่เราจะปิดฉากการต่อสู้ของเขาเสียได้ประกอบกับความสำเร็จในการรบครั้งที่แล้วแล้วมาของเราครั้งที่แล้วแล้วมาของเราจะทำให้สงครามอวสานลงแต่จากการหนีไปของนายพลลีย่อมหมายถึงว่าสงครามจะยืดเยื้อต่อไปอีกอย่างไม่มีกำหนดและในจดหมายก็ได้บรรยายไปเรื่อยๆนะครับและตบท้ายบอกว่าโอกาสอันงามเลิศของท่านได้ผ่านพ้นไปเสียแล้วและจากการสูญเสียโอกาสนั้นข้าพเจ้าได้รับทุกข์ทรมานอย่างเหลือแสนและให้เราลองเดานะครับว่าหลังจากนายพลมีดได้รับจดหมายฉบับนี้และอ่านจดหมายฉบับนี้เขาจะรู้สึกอย่างไรแล้วก็จะโทษใครได้บ้างในโอกาสแห่งความผิดพลาดนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับนายพลมีดก็ไม่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้เพราะลินคอล์นไม่ได้ส่งไปที่เขาแต่ปรากฏว่ามันถูกทิ้งรวมอยู่ในกองกระดาษเอกสารต่างๆของลินคอล์นนั่นเองอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาได้ใคร่ครวญดีแล้วว่าเพราะถ้าเขาส่งจดหมายฉบับนี้ไปให้นายพลมิดผลที่ได้รับก็คือเขาจะสบายใจส่วนนายพลมิดจะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองต่างๆนานาและจะหันมาโทษคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งประธานาธิบดีลินคอล์นนั่นเองและผู้เขียนยังบอกเอาไว้ว่าถ้าเราต้องการจะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งโกรธจนถึงพรุ่งนี้หรือว่าโกรธจนเจ็บปวดเป็นระยะเวลายาวนานตลอดเวลาหลายสิบปีและจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตจงตำหนิติเตียนเขาผู้นั้นเพียงถ้อยคำไม่กี่คำที่เจ็บแสบนั่นคือพิษผลแห่งการตำหนิติเตียนผู้อื่นที่ผู้เขียนได้เล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับในตอนที่ชื่อว่า ถ้าท่านต้องการจะเอาน้ำผึ้งก็จงอย่าไปแตะรวงผึ้งนั่นหมายถึงว่าอย่าไปแตะอารมณ์โมโหโทสะหรือว่าความมีทิฐิของคนอื่นๆนั่นเองเพราะมันจะเป็นบาดแผลให้ฝังลึกลงไปในความทรงจำตลอดชีวิตนั่นเองและในวรรคสุดท้ายผู้เขียนยังบอกเอาไว้ว่าแทนที่จะตำหนิหรือว่าโทษผู้อื่นทางที่ดีเราควรพยายามเห็นใจคนเหล่านั้นแล้วเราจงมาค้นหาความจริงว่าทำไมเขาจึงได้กระทำลงไปอย่างที่เขาได้กระทำอย่างที่เขาได้ปฏิบัติซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์และน่าสนใจยิ่งไปกว่าการตำหนิติเตียนและก็การดุด่าซะอีกและจะเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นผู้รู้จักเห็นใจคนอื่นด้วยรู้จักอดทนและเป็นผู้มีความกรุณาปราณีดังนั้นการเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างคือการให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะครับนี่คือบทสรุปอันทรงคุณค่าในบทที่1ของวิธีชนะมิตรและจูงใจคนที่เล่าไว้โดยเดล คาร์เนกีและแปลไว้โดยอาษา ขอจิตต์เมตนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีมากว่า100 ปีเลยทีเดียวดังนั้นเมื่อท่านได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วอย่าลืมนะครับแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนที่รักให้คนรอบข้างโดยการกดไลค์กดแชร์และก็ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการกด Subscribe นะครับแล้วก็บอกเล่าสู่กันฟังถึงเรื่องราวดีๆที่ท่านประสบมาด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปบอกเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณในการติดตามรับชมรับฟัง DailySecret ขอบคุณครับ